ปรรดาลูกรักทั้งหลายความจริงวันนี้ตั้งใจจะพูดเรื่องอื่นนอกจากที่เกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่ยหัวแต่ก็มาพิจรารณาเห็นว่าพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่ยหัวทรงเป็นบุคคลตัวอย่างที่มีความสำคัญ ท่าในการด้านปฏิบัติในเรื่องส่วนพระองค์ปฏิบัติกับปวงชนชาวไทยทั้งหมดแล้วก็ปฏิบัติกับชาวต่างประเทศแม้แต่กระทั่งศัตรูพระองค์ก็เห็นว่าเป็นมิตรไม่เคยคิดที่จะเป็นศัตรูกับใครสิ่งที่มีความสำคัญที่สุดนั่นก็คือพระองค์ทรงช่วยประชาชนด้วย ทรงช่วยชาวโลกด้วยและก็ทรงช่วยพระองค์เองได้ดีที่สุดในด้านของธรรมะสำหรับวันนี้พ่อก็จะขอนำพระราชจริยาวัตรที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าหัวทรงมีพระจริยาประพฤติปฏิบัติในเรื่องของพระองค์ในเรื่องส่วนตัวของพระองค์นั้นพ่อไม่นำมาพูดทั้งหมด เพราะว่ามันจะเกินพอดีจะพยายามหาแต่สิ่งที่สมควรมาพูดเท่านั้นโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งเมื่อวันที่14เมษายน2521พ่อมีโอกาสเข้าไปเฝ้าพระองค์พร้อมด้วยพนเรือเอกจิตสังคดุล และคณะของคนเปิดเสร่อบริษัทไทยออยท่านหลายเหล่านั้นได้เข้าไปเฝ้าเพื่อถวายเงินโดยสเสด็จพระราชกุศลช่วยสมทบทุนในการสงเคราะห์บุคคลผู้ยากจนในถิ่นธุรกันดาลซึ่งเป็นศูนย์ที่บรรดาลูกท่านหลายได้พาการปฏิบัติแล้วครบถ้วนทุกคนยอมเสียสละทั้งทรัพย์สิน ยอมเสียสละเวลาการงานยอมเสียสละแม้แต่ว่างานนั้นหากว่าผู้บังคับบัญชาไม่สนับสนุนอาจจะเป็นปฏิปักษ์กับผู้บังคับบัญชาผู้มีอารมณ์ไม่เป็นกุศลอยู่บ้างลูกท่างหลายก็ยอมจริยาท่างหลายเหล่านี้เป็นความดีของโลก แล้วก็คนที่จะเป็นความดีฝังอยู่ในใจตลอดไปกว่าจะสิ้นชีวิตศูนย์นี้องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรพระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าสังฆาวัตถุศูนคือเป็นศูนย์ที่มีการสงเคราะห์คนในด้านวัตถุและกำลังใจวันนี้ลืมบอกกับดานลูกทั้งหลายไป วันที่บันทึกนี้เป็นวันที่20เมษายน2521และก็กำลังนั่งบันทึกอยู่ที่ที่กองกำกับตำตรวจตะเวนชายแดงเขต8อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชวันนี้เราเดินทางกันจากจังหวัดกระบี มาถึงอำเภอทุ่งสงเวลาเที่ยงเสร็ศๆสำหรับเจริยาวัดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่บรรดาลูกรักทั้งหลายจะพึงรับทราบรับทราบแล้วก็จงปฏิบัติตามด้วยเพราะว่าจะช่วยให้พวกเราดีก่อนที่จะพูดทั้งด้านธรรมะที่พระบาทสมเด็จเจ้ายหัวทรงปฏิบัติได้ ก็จะขอย้อนไปถึงจริยาวัดของพระองค์พระราชจริยาวัดของพระองค์นี่เราจะรู้ไม่ได้เลยว่าทรงทำอะไรบ้างวันทั้งวันพระองค์ไม่มีเวลาว่างบางวันต้องสนเดจมีพระราชภารกิจตั้งแต่เช้ายามเย็นตอนกลางเย็นก็ตอนเวลาเย็นก็ต้องมานั่งปฏิบัติงานรับแขกกลางคืนอีก กว่าจะส่งเส้นนสื่นได้ก็ต้องใช้เวลา24นาฬิกาผ่านไปเมื่อทรงเส้นังสืนส่นแล้วหลังจากนั้นพระองค์ก็ทรงเจริญพระกรรมฐานวันที่พ่อเข้าไปพบกับพระองค์ระวงบอกว่าเวลานี้การฟังเทปรู้สึกว่ามันฟังไม่เคยจบนอนฟัง ฟังไปฟังไปฟังไปรู้สึกว่าักเข้าความไม่ได้ยินในเทพมีอยู่เคลิ้มหลับแต่ว่าพอเทพดังแกกรู้สึกตัวตื่นขึ้นแล้วก็พลิกฟังใหม่อีกหน้าหนึ่งคราวนี้ก็หลับไปเลยพระองค์ทรงติงพระองค์เองว่ารู้สึกว่าไม่ดีแต่พ่อกลับทูลพระองค์ไปว่านั่นเป็นความดี ว่าถ้าหลับในระหว่างการฟังธรรมชื่อว่าจิตฟังอยู่ในธรรมตลอดเวลาแล้วก,ก็การฟังเขาเๆเพิ่มไปทีละน้อยแน้อยพอเทปหมดหน้ารู้สึกเสียงดังแก๊กก็แสดงว่านั่นไม่ได้หลับแต่ถ้าว่าจิตฟังธรรมเป็นฌานสมาบัติ ดยเฉพาะอย่างยิ่งการฟังไม่ได้ยินเสียงเลยนั่นเป็นฌานสี่ความจริงเรื่องนี้ดีมากฉะนั้นขอบรรดาลูกรักทุกคนจงปฏิบัติตนเยี่ยงรมบาทสมเด็ดจพระเจ้าอยู่หัวจงอย่าอ้างว่าข้าพเจ้ามีงานมากมีภาระกิจมากไม่มีเวลาพักผ่อน ไม่มีโอากาสเอาจิตเข้าไปฝึกฝนธรรมะการนอนฟังเทพบันทึกเสียงเป็นเสียงธรรมะจะเป็นเสียงของบุคคลใดพระองค์ใดพูดก็าตามฟังได้ทุกท่านพ่อไม่ห้ามเพราะว่าธรรมะขององค์สมเด็จตัะสสมมาสมพุทตเจยาวไม่ใช่ธรรมะของพระองค์นั้นๆั้นหรือของอาจารย์นั้นๆ ถ้าเขาสอนถูกใช้ได้ทั้งหมดพ่อไม่จะมีความรู้แต่ผูเดียวไม่ได้มีความสามารถแต่ผู้เดียวแต่ความจริงพระหรือว่าอาจารย์ต่างๆที่มีความรู้ดีกว่าพ่อปฏิบัติได้ดีกว่าพ่อมีความสามารถดีกว่าพ่อมีอยู่การฟังของท่านนั้นๆเล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณาด้วย แต่เห็นว่าสมควรเพื่อทำข้อใดคุณกติยาสายของเราเราก็นำไปประพฤติปฏิบัติทำข้อใดที่ไม่ตรงอับกติยาสายเราก็เว้นเสียอย่าฝืนทำเพราะว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงบังคับว่าธรรมะที่พระองค์ทรงสั่งสอนมาแล้วทั้งแปดหมื่นสี่พันรรมคันจะต้องจำได้หมด แล้วว่าต,ต้องจะต้องแปลประพฤทธปฏิบัติให้ได้หมดสิ่งที่องค์สมเด็จพระบรมคตต้องการก็คือตัดสังโยชน์สิบคือหนึ่งสก,กายทิฐิมีความรู้สึกว่าตัวเป็นเราเป็นของเราเรามีในตัวตัวมีในเราสองวิจิกิจชา สงสัยในคำส,สอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยที่เราไม่ได้ใช้ปัญญาไปพิจารณาคำสอนของพระองค์ให้มีความเข้าใจสามศีลปะตะประมรมตยังมีความละเมิดในศีลไม่เคารพในศีลสีกามฉันทะ มีความล่งหลงลุ่มหลังลุ่มหลงฝ่ายฝันในกามคุณคือพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศซึ่งมันเป็นของไม่จีรังย่างยืนไม่มีการทรงตัว 5. ความโกรธความพยาบาทโกรธคิดประทุษร้ายพยาบาทจองล่างจองฝัน อกรูปราคะหลงในรูปประชานเกินไปไม่ทำใจข้อตนให้ก้าวหน้าไปจากรูปฌระชานเพื่อหวังผลิพานเจ็ดอรูปราคะหลงในรูปประชานเกินไปไม่สนใจในวิปัสนาญาณให้เข้าถึงสังขารุเปขายาณแปดมานะถือตัวถือตนเกินไปเก้า ก้าอุเทจจะมีอารมณ์ฟุ้สั่นทำจิตไม่ตรงเฉพาะพระนิพพานโดยเฉพาะและก็สิบอวิชชาความโง่ที่มีความรู้สึกว่ามนุษยสโลกเทวโลกพรหมโลกเป็นของดีมีความรักในมนุยสโลกเทวโลกธรหมโลกจิตไม่รักพระนิพพานโดยเฉพาะ นี่เป็นอันว่าพราะธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัพพุทธเจ้าที่เราจะพึงศึกษาและปฏิบัติเห้ละกันได้จริงๆนั่นก็คือสัญญศิประการขอลูกรักทุกคนลูกมีกําลังใจเป็นมหากุศลยากที่จะหาคนอื่นเสมอเหมือนได้ แต่ว่าคําชมลงของพ่อลูกจะเหลืองถ้ามีความท่านลงตนเมื่อไรลูกก็เหลวเมื่อนั้นจึงมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าถ้าเรายังไม่เป็นพระอาหารหันต์เพียงใดในเวลานั้นเราชื่อว่าเรายังไม่เป็นคนดีเราจะพยายามเก็บความชั่วทุกอย่างที่มันขังอยู่ในจิต ทำลายให้มันตายสนิทแย่ไม่เกิดขึ้นมาเมื่อกินเลยคือความชั่วตายหมดชื่อว่าจิตว่างว่างจากความชั่วจะทรงไว้แต่ความดีแล้วก็จะว่างจากความทุกข์จะทรงไว้แต่เพียงความสุขอย่างเดียวหวังว่าลูกคงจำได้สำหรับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันนั้นที่พ่อเข้าไปพบกับพระองค์ตอนหนึ่งพระองค์ทรงตรัสว่าท่านหญิงวิภาวดียังมีความห่วงใยในพระองค์มากทั้งนี้ก็เพาะไรเพราะว่ามาเตือนอยู่เสมอขณะที่พระองค์ทรงประทับพระทรงตรัสรู้สึกว่าเหลวซ้ายแหลกขวา แล้วก็ทรงตัสว่าเวลานี้หายไปการที่ประบาทสมเด็จพรอยู่หัวทรงทราบว่าท่านหญิงมิภาวดีมาเยี่ยมเสมอแล้วก็ตักเตือนเสมอจุดนี้ขอบรรดาลลูกรักจงจำให้ดี ว่าความรู้สึกอย่างนี้จะมีขึ้นมาได้นั่นก็คือผู้คนผู้นั้นจะเป็นใครก็ตามจะต้องมีอารมณ์เข้าถึงทิพยจักกุญญ์คือมีอารมณ์เป็นทิพมีความรู้สึกทางใจคล้ายกับตาทิพย์ในเมื่อท่านได้ทิพย์จัก,กุญานก็มีโอกาสรับสัมผัสได้ นี่สนแสดงว่าพระบาทสมเด็จเชาอหัวทรงมีพระราชภารกิจมากเรื่องของพระองค์มีเรื่องกวนทางกายและก็กวนทางใจเรื่องที่กวนนี่ก็กวนทุกอย่างอย่างที่บรรดาล,ลกูกกท่างหลายจะไม่มีโอกาสประสบการรบกวนอย่างพระบาทสมเด็จเชาอ่หัวเลยกลางวันก็ไม่ได้พักกลางคืนก็ไม่ได้พัก มีเวลาอยู่นิดเดียวพระองค์ทรงทำพระกรรมฐานและก็ทำได้ดีอย่างพวกคนประเภทนี้ควรจะลอกแบบเขาไว้การทำเรียนแบบการลอกแบบการทำปฏิบัติตามท่านในด้านของความดีไม่ใช่ความเสียเป็นผลกำไรที่เราไม่ต้องรื้อฟื้นเอง วิธีปฏิบัติของพระองค์ที่พระองค์ทรงเล่าให้ฟังดูมันว่าพระองค์เป็นบุคคลที่ไม่มีเวลาอย่างพ่อเคยพูดไว้เวลาใดถ้ามีโอกาสว่างนิดหนึ่งก็ใช้อารมณ์ฟังเทพว่างวินิจฉัยทำบ้าง,งนันงบางขณะที่พระองค์จะทรงสเส็จพระราชดำเนิน ไปรอบรอบพระราชฐานที่พักอันนี้พระองค์จะทิ้เวลาว่าจะเดินกี่ชั่วโมงถ้าเดินหนึ่งชั่วโมงเอาเทปสะพายไปด้วยแล้วก็ฟังสองหน้าถ้าเดินสองชั่วโมงก็ฟังสีหน้าเทปอย่างนี้รู้สึกว่าพอดีเดินไปกับธรรมแล้วก็จิตเมื่อเราได้ฟังเสียง จิตมันก็จะอยู่ที่เสียงมากกว่าที่จะพุ่งส่านไปอยู่ในทีอ่อื่นยริยาวัดนี้ส่วนหนึ่งที่บรรดาลูกรักควรจะฝึกฝนใจให้มากพยายามปฏิบัติตามพระองค์ให้มากเวลาวิชาพร,พระองค์ก็ส่งสมาธิทำสมาธิและวิปัสสนาในระยะนั้น เวลาที่เสด็จบรรทมก็ส่งฟังเทปเป็นอันว่าพระองค์จะไม่ยอมให้เวลาที่ว่างอยู่เสียเปล่าในไปในด้านของความดีจะพยายามหาทางบีบบังคับอารมณ์จิตให้อยู่ในขอบเขตของความดีคือฟังเสียงธรรมะขณะใดที่จิตสนใจในธรรมพระพุทธเจ้ากล่าวว่าขณะนั้นจิตย่อมว่างจากกิเลส สำหรับทิพยพยานที่พระองค์จะทรงได้ก็คือการเจริญสมาธิธรรมดาเมื่อจิตทรงอยู่ในอุปจารสมาธิทิพยพยานก็ปรากฏเองเรื่องนี้รูปต้องมีความขยันหมั่นเพียรมีความสนใจให้มากเรียกกันว่าเป็นการปฏิบัติแบบเบาๆแต่ว่าได้ผลดีมาก เป็นอนุวาไดประบริการหการเจริญพระกรรมาฐานของพระองค์นี่ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็นโลกโปรดทราบอาคารรับรองของตะเวนเชนแดงเขตแปดติดอยู่กับถนนรถที่วิ่งมาเสียงอาจจะเข้าไปในเครื่องบันทึกเสียงได้ เพราะว่าพ่อถือว่าการเดินทางก็จะหากำไรด้วยการนำเรื่องต่างๆมาเล่าให้ลูกฟังเพราะลูกทุกคนเป็นคนตั้งใจอยู่ในขอบเขตของมหากุศลและก็ทุกคนมีความมุ่งหวังพระนิพพานเวลาที่พ่อจะบันทึกมันจะดึกแสนดึกเพียงใดก็ตาม พ่อไม่ได้คำหนึงทึงร่างกายเพราะความรักในลูกลูกดีพ่อก็ต้องเห็นใจลูกเมื่อลูกเสียสละได้ทุกอย่างพ่อก็ต้องเสียสละเพื่อลูกได้เป็นอันว่าการเจริญสมาธิของพระองค์อันดับแรกคงจะตั้งพระทไทยมม่สมาธิเปินชาสมาบัติบทใดบทหนึ่ง ต่ว่าการที่พ่อเข้าไปพบกับพระองค์เมื่อวันที่หนึ่งมีนาคม2521ตอนนั้นพระองค์ทรงตรัสว่าการทำสมาธิเวลานี้ไม่มุ่งหวังจุดใดจุดหนึ่งโดยเฉพาะปล่อยไปตามสบายจะถึงไหนก็ใช้ได้เป็นที่พอใจจริยาแบบนี้ลูกรักเป็นจริยาที่ดีที่สุด แล้พ่อเองก็เคยตกอยู่ในความหวั่นไหวมามากแล้วแล้วก็ยุ่งยากใจเพราะการบังคับจิตต้องการใด้่านชั้นนั้นได้ชานนั้นนี้แต่ในที่สุดแทนที่มันจะดีมันก็กลับเลวสู้การปล่อยอารมณ์ใจการทรงสมาธิและพิจารณากรรมฐานนล้ได้นสมถะภาวนาหรือวิปัสสนาภาวนาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ดี ห้าจิตเราปล่อยไปตามสบายว่าจะถึงชาไหนก็ช่างเมื่อถึงไหนพอใจแค่นั้นอย่างนี้อารมณ์ชาและวิปัสนาญาณที่เข้าถึงใจจะมีการทรงตัวและในที่สุดก็จะสามารถตากินเลสไปสมุทเฉตบาหาร เมือตายกิเลสได้ยัยงเด็กขายกิเลสไม่สำเร็จเรียกว่ามีอารมณ์จิตเข้าถึงพรนิพพานได้แน่นอน <c oughs> วิธีปฏิบัติแบบนี้ต้องพยายามปฏิบัติให้มากคำ่ามากหมายความการเว้นจากการงานเมื่อยามว่างไม่ควรจะให้โอกาสปล่อยไปในราการหนึ่งสิ่งที่บรรดาลโลกและทุกคนสงสยัยส่วนใหญ่ ว่าบางทีภาวนาไปว่าพุโทโธธรรมโมสังโฆเป็นต้นพอจิตเคลิ่มปรับเดียวมักลับจับอย่างอื่นมาว่าแต่ว่าอยู่ในขอบเขตของธรรมะและวิปัสสนาอย่างนี้หลายคนอาจจะตกใจคิดว่ารมเราพุ่งส่่นไปพ่อก็ขอแนะนำว่าความจริงถ้าเจ็ด จิตตกเขาถึงอุปจาระสมาธิเวลานั้นอารมณ์มันเป็นทิศมันย่อมจะรู้ว่าการตัดกิเลสข,ของเหล่านี้จะคนตัดกิเลสด้วยกรณีใดๆฉะนั้นจิตจึงหันปล่อยทิ้งของเก่าจับสิ่งใหม่เข้ามาซึ่งมันเป็นประโยชน์กว่าที่จะเห็นได้ว่าอารมณ์จิตประเภทนี้จะเกิดจตคนส่วนมาก แต่มักจะมีความรู้สึกว่าผิดเป้าหมายแต่ความจริงไม่ผิดเพราะตอนนั้นอารมณ์ปัญญาไม่เกิดขึ้นเพรอำน่าของความเป็นทิพย์เป็สมาธิของจิตดัน้นการปฏิบัติก็ขอบรรด,ดาลูกรักทั้งหมดจงพยายามปฏิบัติเ้าอย่างพระบาสทสมเด็จพระจ้อยู่หัวและบุคคลอีกคนหนึ่ง ที่พ่อจะพึงพูดถึงนั่นก็คือหม่อมหลวงวรวัตรนวรัตที่เราอาศัยกำลังแรงความเมตตาของท่านทีิคบีท่านพุ้นนี้ก็มีความดีที่ลูกคนจะปฏิบัติตามนั่นก็คือความเมตตาปรา,ารณีการอบอ้อมอรีสนใจในกิจการงานทุกอย่าง เป็นคนตัวเล็กแต่ว่ามีงานใหญ่รับภาระหนักมากคนที่มีคนงานมากๆไม่ใช่ว่าจะรับหน้าที่จฉพาะเรื่องของราชการอย่างเดียวก็หาไม่คนภายในทะเลเบาแวงกันมาเขาก็วิ่งหาท่านผู้อำนวยการผู้อำนวยการก็คืองานกระโถนท้องระโรงและวก็ถองโลกใหญ่ ที่คนทั้งหลายจะบ้วนเคละลงไปในกระถนเคละก็คือน้ำลายกระถนจะรับแต่ความหนักกระถนจะรับแต่ความเหม็นความสกปรกแต่ได้ว่าถ้าบุคคลพวกคุมกระถนดีคือใจที่คงมกายดีเมื่อเขาบ้วนมาให้เราก็โยนทิ้งไปมันก็หมดเรื่องเช่นเดียวกับหม่อมหลวงวรวัตรนวรัต ท่านถนัดในการโยนกระถนทิ้งฉะนั้นเป็นอนุวาถ้าโลกรักท่านหลายจะพึงนำจริยานี้มาปฏิบัติอเบริการดีอกปริการหนึ่งท่านมอมหลงวรวัตินอกจากจะมีความเมตตาปราณีคับพวกเราจะไม่ว่าวันนั้นวันแรกท่านเช่าเรือพันสองบาท วันที่สองข้อจำไม่ได้ก็คิดว่ากำลังเงินที่เช่าต้องเกินกว่าวันก่อนและอาหารการบริโภคท่างกบ,บริการเราทั้งหมดที่พักอาศัยก็บ,บริการทุกอย่างาลุงเมยเรือปูเมยเจ้าคนมาสุสิงห์มาสุมลืมชื่อซะแล้ว เจ้าคุณมสัสสุสิงหนนาทเมื่อเวลาจะกลับเอาเงินไปมอบท่านในาน,นามคณะลูกศิษย์ของหลวงพ่อสี่พันบาทช่วยค่าเรือช่วยค่าอาหารแต่ว่าท่านกลับส่งเงินนั้นมาถวายกับพ่อบอกทุกสิ่งทุกอย่างเป็นภาระของกระผมผมทำด้วยศรัทธาปรารถนาเรื่องบุญ จะได้เงินจำนวนนี้ผมขอถวายหลวงพ่อเพื่อเป็นค่าเดินทางต่อไปในอีกราการหนึ่งหม่อมหลวงวรวัตรเป็นคนมีความกะตัญอยูรู้คุณแต่ท่านผู้ใหญ่คือบิดามารดาและว่าบุบคบคคที่เป็นผู้ใหญ่เคยเป็นครูบาอาจารย์ท่านคนนี้ไม่ยอมทำและก็ไม่ยอมดูถูกดูหมิน่นรักษาวาจาที่สั่งทุกอย่างไม่ครบถ้วน ยิงกระทั่งเป็นคนปฏิบัติตนได้ดีท่านหน้าที่ของราชการฝ่ายครอบครัวและฝ่ายธรรมะเจริญยอาญาีีลูกรักทั้งหลายจงจำไว้เพราะมันเป็นเสน่ห์ของเราความดีเกิดขึ้นกับเรามากคนเขาก็รักเรามากแต่ความดีเกิดขึ้นกับเราน้อยคนเขาก็รักเราน้อย เมื่อคนรักน้อยคนเกลียดมากเราก็มีความทุกข์กายทุกข์ใจมากกว่าความสุขเดินไปพบคนที่เรารักและเขารักเราเราก็ยิ้มแย้มแจ่มใสมีความชื่นบานไต่ไปพบคนที่เกลียดเราเมาื่อไรเมื่อนั้นแหละความกลุ้มใจกำเริบใจมันก็เกิดขึ้นเราจะหาความสุขไม่ได้ความสุขที่จะมีมันได้ก็คือหนึ่งเมตตาความรัก สองกรุณาความสงสารสามมุตุตามีจิตอ่อนโยนไม่อิจฉาที่สิญาใครสิวเมขาวางเฉยเมื่ออารมณ์ใดไม่เกิดขึ้นกระทบใจแล้วก็เฉยไม่โตตอบเป็นอารมณ์ที่เราไม่ชอบใจจุดนี้เป็นจุดสร้างความรักให้เกิดขึ้นถ้าบุคคลใดมีพรหมิหารสี่ถ้อทน บุคคลนั้นย่อมเป็นที่รักของคนส่วนใหญ่หรือว่าทุกคนบุคคลใดมีพรหมิหารสี่ครอบทวนบุคคลนั้นก็มีศีลบริสุทธิ์บุคคลใดมีพรหมิหารสี่ครอบ่วนศีลทบทวนศีลบริสุทธิ์จิตใจก็เยือกเย็นชานสมาบัติก็เกิดบุคคลใดมีพรหมิหารสี่ครอบทวนไม่มีชานสมาบัติมีอารมณ์เย็นมีปัสนาญาณคือปัญญามันกเกิด จุดนี้แหละที่จะทำให้พวกเราทุกคนเข้าถึงซึ่่พระนิภานขอลูกรักของพ่อทุกคนจงปฏิบัติตามนั้นอย่าทอดทิ้งความดีที่เราทำไว้จงรักษาความดีนี่ไว้เหมือนเกลือรักษาความเข็มสำหรับวันนี้มองดูนาฬิกาหมดเวลาเสแลนดีลูก รับฟังในตอนต่อไปหน้าที่สองสำหรับวันนี้ขอความสุขสวัสดิ์ทีพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาลูกรักทุกคนสวัสดี